ค่ะ เอ พี Tarot by มุกหมวยนะคะ คลิปสอง วันนี้ Random นะคะ มาดูว่าเขาจริงจัง หรือเราแค่คิดไปเองนะคะ เขาจริงจังหรือเราแค่คิดไปเอง Random นะคะ เขาดูจริงจังหรือคิดไปเอง โอ้โหไพ่ไพ่เขาไม่อยากให้เปิดเหรอ เขาไม่อยากให้บอก เขาดูจริงจังหรือคุณแค่คิดไปเองนะคะ โอ้โห Five of Cup Five of Swords มาเลย อืม มีหนึ่งคนนะคะที่เอาแต่ทำงาน ดูจริงจังไหม ทำให้เกิดปัญหานะคะ ตัวคนคนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาก็ได้นะ อืม แต่เขายังรู้สึก <coughs> โอเค เป็นไปได้ สองเคส สองกรณี <coughs> อืม เขาจริงจัง หรือคุณแค่คิดไปเอง เก้าถ้วยชัดเจน คุณอาจจะไปดิวไปเจอคนที่นิสัยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ ไปเจอกับคนที่มีมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ เจ้าสำราญนะ รวมอยู่เสร็จสรรพเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดีไม่ดีคนคนนี้ที่คุณไปปลื้มเขาเนี่ย เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่เขาทำตัวแบบเหมือนโสดนะนะคะ ถามว่าเขาจริงจังไหม เขามองเราเป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ เขาถือ ถือไว้สองเหรียญอะถือไว้สองทาง ถือไว้สองช้อยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้ความ ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณจะไม่ได้ความชัดเจน ไม่ได้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้โดยเด็ดขาด นอกจากคุณจะ move on อย่างเดียวนะคะ ไพ่ออกมาชัดเจนมากว่าคนคนนี้ดิวไปก็ไร้ประโยชน์ <laughs> เออ ถามตาม topic ก็คือเขาจริงจังหรือว่าเราแค่คิดไปเอง คิดว่าเขาแค่เก็บคุณเป็น choice นะ ถามว่าเราไม่ได้คิดไปเองหรอก เขาก็อาจจะมีความชอบในตัวเรานะคะ อย่า แต่อยากเก็บเราไว้เป็น อ่า อีก อีกทางเลือกหนึ่ง คุณอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ แต่คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะมี อืม พันธะอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มี มีคู่อยู่แล้วนะ สิบถ้วยขึ้นมา แต่ก็ยัง แต่ก็ยังหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยๆ ยังเจ้าชู้ไปเรื่อยๆนะคะ ยังชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนเพลงเนี้ยที่แบบชอบแบบนี้อะไรเงี้ย เออ เป็นประมาณเนี้ยนะคะ คนคนนี้นะ เออ ดู ดูทรงนางเป็นแบบนี้จริงๆ ทรงนางดูแบบน่ากลัวมาก อ่า คราวนี้ มันก็จะสั้นจริงๆนะ โอเคค่ะ ถามว่าเขาอีกนิดนึงแล้วกัน ดู ดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ ว่า จริงจังไหม โอเค เขาแค่บันเทิงนะ ดูสิ ไพ่ขึ้นมา ไม่จริงจังนะคะ แค่สนุกสนาน แค่จอยกันนะ สามถ้วยขึ้นมา อยู่กับคุณ คุยกับคุณแล้วรู้สึกสนุกนะคะ ทำให้ไม่น่าเบื่อ คนคนนี้คิดแค่นี้เอง อืม อืม ไม่ได้คิดจะแบบ อ่า ใช่ ไม่ได้คิดจะไปถึงอะไรในอนาคต ไม่ได้วางแพลน ไม่ได้อะไรกับคุณเลยนะคะ <coughs> โอเค มันมีหนึ่งถ้วยจริง คุณกับเขามีความแตกต่างกัน แต่ใจ ใจหนึ่งเนี่ย คนคนนี้เขาก็แบบ เออ ชอบนะ อะไรอย่างเงี้ย ชอบนะ แต่เขาไม่ได้ อืม คนคนนี้เขาโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ เมน ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้แบบคิดจะ อืม จริงจังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามแล้วก็ดูนะคะ คลิปก็ขอให้ อ่า ถ้าอยากเป็นเพื่อนกันในช่องนี้ แล้วก็อยากเห็นคลิปเราไปตลอดตลอดนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทาง เอ พี Tarot by มุกหมวยด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันอยู่ตลอดนะคะ จะได้ไม่หายไปไหนนะคะ จะได้มีกำลังใจทำช่อง บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ